สวัสดีจ้า กินแซ่บๆต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกตามเคยแล้วเด้อจ้าเด้อวันนี้ป้า kwang ออกไปไหนไม่ได้ค่ะหิมะมันหลายโพดนะคะ ก็เลยต้องจัดการกินอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้แซ่บๆมีอะไรกันเอ่ย ตำขนมจีนจ้ะตำขนมจีนไม่มีมะกอจ้ะตำขนมจีนใส่ อาหารทะเลเนาะจ้ะเนาะใส่กุ้งใส่ หอยจ้ะ ใส่กุ้งใส่หอย แล้วก็จะมีปลาหมึกกระดองเนาะจ้ะเนาะมา กินแซ่บๆกันจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก่อนจะกินแซ่บๆก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับป้า kwang สาวโคราชต่างแดนเด้อจ้ะเด้อ ขอให้รัก รักป้า kwang น้อยๆแล้วก็รักป้า kwang นานๆเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ามาเร็วๆมามามา อือหือใครชอบกินเด็ดๆแซ่บๆมาทางนี้เด้อจ้ะเด้อ ปลาหมึกกระดองจ้ะพี่น้อง อือหือ น้ำนัวนัวก็เออ อืม อืม เปรี้ยว อืม อืม แรดิช แตงกวา หน่อไม้ พริกก็มีจ้ะ ผักชี ผักหลายจ้ะผักหลาย อืม เราหมุนแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นปุ่มๆใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะแซ่บ อืม เผ็ดนะจ๊ะเนี่ย อืม หอยแมลงภู่จ้ะพี่น้องจ้ะ อืม แซ่บ ผักปูปลาสวีเดนนะคะ น้ำมัน แล้วก็ไฟฟ้านะจ๊ะตอนนี้ขึ้นพรึบเลยจ้ะพี่น้องจ๊ะอยู่ยากขึ้นทุกวันค่ะ ทำงานได้เงินมาก็มาจ่ายค่าครองชีพหมดเนาะจ้ะเนาะ ของอยู่ของกินทุกอย่างแพงหมด แก่ตัวไปป้า kwang ก็มีแผนจะกลับไปอยู่บ้านเอ่อที่โคราชกันค่ะ ไปปลูกพืช เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาตามประสาเนาะคนเฒ่า ปลดเกษียณแล้วก็ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไปต่อสู้แล้วค่ะ อยู่มุมุมิมิไปสองเฒ่าเนาะจ้ะเนาะ อยู่ได้อยู่ค่ะ เงินปลดเกษียณไปอยู่เมืองไทยก็อยู่ได้อยู่ มีความสุขตามภาษาแกเอ้ย อยากไปปลูกพืชปลูกผัก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปงานฉัน การดิ้นรนคือแบบมันเหนื่อยสุดๆแล้วจ้ะ วางแผนชีวิตไว้ เริ่มวางแผนชีวิตไว้แล้วค่ะ บั้นปลายจะไปอยู่หม่องไหนเนาะจ้ะเนาะ อืม อืมแซ่บ อืม ตัวนี้ตัวใหญ่ <laughs> กินขนมเส้นแทนข้าวจ้ะพี่น้อง อยู่ได้จ้ะ กินอาหารฝรั่งนี่ป้าkwang แขนขาไม่มีแรงทำงานเลยแกเอ้ย <laughs> มันไม่เหม็นแนว
I went back to the village head where I grew up, but you're not the
อาหารฝรั่งนี่ป้าkwang กินพวกเอ่อ มันฝรั่งพวกขนมปังเนาะจ้ะ กินไปไม่ถึงสองชั่วโมงหิวอีกแก มันไม่อยู่ท้อง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ยิ่งถ้าได้ทำงานนะคะ ป้าkwangจะต้องกินข้าวจ้ะ หุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวอาหารไทยไปกิน ถ้างานทำงานไม่ได้จ้ะเพื่อนๆจ้าเหนื่อยไม่มีแรง หิว มันเป็นความเคยชินนะมั้งเนาะ แต่เวลาห่อข้าวไปกินกลางวันนะคะ ป้าkwangจะไม่ห่ออาหารที่มันเป็นกลิ่นแรงจากเพื่อนๆจ๋าพวกปลาร้าพวก กลิ่นแรงๆเนี่ยป้าkwangไม่ห่อไปนะคะ เพราะว่ามันกลิ่นแรงแล้ว เกรงใจเพื่อนร่วมงานจ้ะ อืม อืม แซ่บ เมื่อเกี่ยงตับ แซ่บครับ วันนี้ป้าkwangขอขอบคุณนะคะ ไปก่อนละจ้า